เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมทองคำถึงได้ล้ำค่า และมีราคาแพงมากกว่าเงินมากมายขนาดนี้ วันนี้เราจะมาไขปริศนาประวัติศาสตร์ของทองคำและความลับที่ทำให้มันเป็นที่ต้องการของคนทั่วโลกกันค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ 40,000 ปีก่อน ทองคำถูกค้นพบขึ้นครั้งแรกในถ้ำยุคหินเก่า และเริ่มมีการใช้งานอย่างจริงจังในช่วงยุคเมโสโปเตเมีย และก็ในยุคอียิปต์โบราณ โดยเฉพาะที่อียิปต์ทองคำก็ถูกใช้เป็นเครื่องประดับในพิธีกรรมทางศาสนา และยังเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจที่มีแค่กษัตริย์ ขุนนาง แล้วก็คนรวยเท่านั้นค่ะที่ได้ครอบครอง ต่อมาในยุคสำริดค่ะ ก็เริ่มมีผู้คนนะคะนำทองคำมาทำเป็นเหรียญเพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนกัน นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของทองคำที่ก้าวจากเครื่องประดับมาเป็นสื่อกลางของการแลกเปลี่ยน ส่วนในประเทศไทยของเราค่ะ ก็มีทองคำที่อุดมสมบูรณ์มาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วก็อยุธยา มีการนำทองคำนะคะมาหล่อเป็นพระพุทธรูปและส่งเป็นเครื่องบรรณาการสำคัญ อย่างสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ก็มีการส่งทองคำนะคะจำนวน 46 หีบ ถวายให้กับพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 เยอะนะนั่นน่ะ แล้วอะไรที่ทำให้ทองคำพิเศษกว่าโลหะทั่วไปล่ะคะ อย่างแรกเลยความแวววาวที่คงทนนั่นเอง เก็บนานเท่าไหร่ก็ไม่เป็นสนิม ต่อมาเลยก็คือ มีความอ่อนตัวค่ะ แต่เหนียว คือทองคำอะสามารถดัดแปลงเป็นรูปแบบใด ๆ ก็ได้ ข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยคือ หายากมาก ทองคำบริสุทธิ์ในโลกของเราค่ะ มีแค่ 190,000 ตันเท่านั้น แถมยังหายากแล้วก็ขุดยากอีกด้วยค่ะ มันก็เลยทำให้ทองคำมีราคาที่แพง ด้วยคุณสมบัติที่กล่าวมาทั้งหมดของทองคำทำให้ทองคำกลายเป็นทุนสำรองทางการเงินที่สำคัญของหลาย ๆ ประเทศ และตั้งแต่ปี 1971 ระบบมาตรฐานทองคำได้กำหนดให้ทองคำ 1 ออนซ์มีค่าเท่ากับ 35 ดอลลาร์สหรัฐ และยังคงใช้เป็นหลักการยึดกันมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ทองคำไม่ใช่แค่เครื่องประดับอย่างเดียวนะ แต่ยังเป็นตัวแทนของความมั่นคง และเสถียรภาพทางการเงินระดับโลก สุดท้ายแล้วค่ะ ทองคำก็ไม่ได้มีแค่ความสวยอย่างเดียว แต่ยังมีประวัติศาสตร์แล้วก็คุณสมบัติที่น่าทึ่งมากๆ ทำให้ทองคำอะค่ะเป็นสิ่งที่ล้ำค่าแล้วก็อยู่คู่กับเรามายาวนาน แล้วที่สำคัญก็ยังคงเป็นที่ต้องการของใครหลาย ๆ คนไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดติดตามให้หน่อยนะคะ วันนี้เอไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย